ชาวบ้านเห็นกันหลายคนตั้งวงอยู่กลางลานบ้านแงนมองไปบนท้องฟ้าโอ้
โอ้
เรามีความเชื่อแบบนั้นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะนาวต่างดุษ
มนุษย์ต่างดาว
เขาเฝ้าดูเรามานานแล้วแต่จะมาปรากฏให้เราเห็นจริงๆจังๆเนี่ยน้อยครั้งมากๆแต่ครั้งนี้เป็นหนึ่งในครั้งที่ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับลักษณะเนี่ยเหมือนเป็นวงกลมนะครับเป็นไฟต่อๆกันเกือบจะเต็มวงกระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บชาวบ้านบอกว่าลอยสูงเหนือกว่าระดับของเครื่องบินชาวบ้านถามว่าเห็นเหมือนกันไหมแล้วถ้าเห็นเหมือนกันคิดว่าสิ่งนี้เป็นอะไรแต่ที่แน่ๆไม่มีใครเชื่อว่าเป็นโดรนครับ
อ๋อ เฮ้ย
โทรศัพท์หรือเปล่า
โทรศัพท์อะไรอยู่สูงนั้น
ตอนแรกมันอยู่ใกล้ๆดาวตรงข้างหลังมันอะ แล้วมันก็ขยับเปลี่ยนที่ได้อะ
UFO หรือเปล่า
กลางวันนี่มองไม่เห็นนะเนาะ ไม่ มันหลายสีด้วยน่ะ
เห็นเป็นวงกลมเกือบจะเต็มวงแล้วไฟที่ประดับอยู่หลากสีสันสลับกันไปมานะครับที่สำคัญคือเคลื่อนที่ได้ไม่ได้ลอยอยู่นิ่งๆนะชาวบ้านเนี่ยบันทึกคลิปนี้เอาไว้ได้บริเวณน่านฟ้าเหนือหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอลำดวนของจังหวัดสุรินทร์นะครับคลิปนี้ถ่ายเอาไว้ช่วงประมาณ2
ค่ะ
ทุ่มตรงตัวคลิปเนี่ยความยาวจริงๆประมาณนาทีเศษนะครับโดยเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าตอนนั้นนั่งเล่นกับเพื่อนบ้านอยู่ที่ลานบ้านจู่ๆสายตาก็เหลือบไปเห็นวัตถุปริศนากระพริบวิบวับวิบวับอยู่เหนือหัวลอยไปลอยมาแล้วสังเกตดูดีๆมันอยู่สูงกว่าระดับของเครื่องบินที่บินผ่านไปผ่านมา
โอ้
เวลาเครื่องบินบินผ่านเนี่ยเราชอบแหงนดูเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วดูว่ามันสูงขนาดไหนกันชาวบ้านบอกว่าอันนี้สูงกว่านั้นอีกนะครับแล้วบินวนอยู่นานมากก่อนจะค่อยๆเคลื่อนที่แล้วก็อันตรธานไปคนที่เห็นเนี่ยตั้งคำถามทันทีว่าแสงนี้คือแสงอะไรอะ
โอ้แสงอะไร
มันเป็นแสงของวัตถุที่มาจากพื้นโลกของเราอย่างเช่นเครื่องบินหรือโดรนหรือเปล่าบางคนก็เชื่อว่านี่คือ Unidentified Flying Object หรือเรียกสั้นๆว่า
F O
UFO วัตถุปริศนาที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไรถ้าถามชาวโลกวันนี้ทุกคนก็จะเชื่อมโยงว่าเป็นยานจากมนุษย์ต่างดาวปรากฏว่าลักษณะของแสงเนี่ยมันไปคล้ายกันกับแสงปริศนาที่เคยพบแล้วก็มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้ในพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาไม่มีคำอธิบายเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าแสงนี้ตอนที่เจออยู่ที่สหรัฐเนี่ยถ้าคุณผู้ชม Google เข้าไปจะเรียกว่าเป็นแสงนิวทาวน์นะครับเจอเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 1987 อยู่เมืองนิวทาวน์รัฐคอนเนคติคัตภาพโด่งดังมากจาก 30 กว่าปีก่อนฮะลักษณะเป็นสีของวัตถุครึ่งวงกลมมันคล้ายกันเลยครับก็เลยเชื่อว่าเป็นวัตถุปริศนาลักษณะครึ่งวงกลมที่คล้ายกับยานของมนุษย์ต่างดาว